สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผมตอน channel วันนี้เราก็จะมาสอนรับกรอบรูปฟรีหรือไม่ก็อิโมจิมันเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาอิโมจิหรือ กรอบรูปนะนะครับ ก็ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็อะไรเนี่ยก็มาดูกันนะครับว่าไปยังไงตอนนี้ผมก็ติด อาร์ วี จัดจัด แล้วนะครับ ก็เฮ้ยกูกดผิดอีกละ ไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันไม่ใช่ เฮ้ยกดผิดก็อยู่ตรงนี้นะ มันที่มันที่ไปหนึ่งนะครับผมขอหาก่อน เออเนี่ยไง เอ ดับเบิลยู ซี ขับนะให้เรากดเข้าไป แล้วถ้าเพื่อนๆถามว่ามันจะได้อะไรหรอ กดนี้นะครับมันจะมีให้เลือกอยู่นี่ครับเพื่อนๆสามารถเลือกกรอบรูป นี้ได้หรือไม่ก็ รูปโปรไฟล์ เลือกรูปโปรไฟล์ กับภูมิภาคแต่ผมว่ารูปนี้น่าจะเจ๋งสุด แล้วแต่คนเลือกครับเรากดไปที่ตรงนี้เลยคลิกแล้วก็ส่งแรงเชียร์ส่งแรงเชียร์ไปนะครับเราก็จะได้เป็นโทเค็นอัน เอ ดับเบิลยู ซี ครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ มีทีมหลายประเทศเลยนะเรากดเชียร์ไปเป็นการแข่ง อาร์ วี ที่น่ายิ่งใหญ่สุดต่อของปีนี้ผมไม่แน่ใจนะ ให้เรากดตรงนี้เลยครับนี่ นี่ครับเรากดไปเลยกดไปนะครับ ไปเลยฟรีนะครับไม่ต้องเสียอะไรเลยนะเราได้มาฟรีๆคุ้มมากๆ หรือจะเลือกอิโมจิก็ได้นะครับจะมีอิโมจิอยู่เดี๋ยว นะครับแบบนี้แล้วคราวนี้ผมก็มีโทเค็นเอาไว้แลก หลายอย่างเลยหรือว่าใครจะเอาแบบอิโมจิด้วยนะมันมีอยู่นะเอ็มถามว่าอิโมจินี้มันเป็นอิโมจิอะไร มันจะมีอิโมจิอยู่แบบเออไม่ใช่ ก็เพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยมันจะมีอิโมจิดังนี้นะ อิโมจิ อิโมจิอันใหม่ นี่ครับเป็นหมูมั้ง ก็จะมีเป็นอิโมจิหมูหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเออใช่เออคันนี้ไม่ใช่นี่อันนี้อัน ก็จะมีมีอิโมจิให้เลือกอยู่นะจะมีอิโมจิเป็นเออเสือสีเขียวนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับแต่มันจะเลือกให้รับฟรีครับแล้วก็อิโมจิหมี แล้วก็อันนี้นะครับแมวเสือสิงโตนกฟินิกซ์ มังกรของจีนนะของทีมไชน่าแล้วก็นี่ครับเป็นรูปปลา ปลาคาร์ฟแล้วก็นี่ครับรูปช้างคือทีของทีมไทยแล้วก็รูปควายหรือเปล่านะ ของทีมเวียดนามนะครับก็มันจะมีให้เลือกฟรีอยู่นะ นะครับพี่เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะว่าพี่จะได้อะไร พี่คิดว่าพี่อยากได้กรอบรูปนะครับ พี่ก็จะไปเลือกที่กรอบรูป นี่นะ เราไปตรงนี้แล้วพี่อยากได้เนี่ยนะพี่ก็กดเลือกไปเลย นี่นะครับเปิดทีนี้พี่ก็ได้กรอบรูปมาใช้แล้วนะ จำนี่แจกครับ นี่เป็นไงไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ก็จะใส่คำๆละกันนะ หรือว่าเพื่อนจะเก็บรอนู้นก็ได้นะ เออพี่ใส่อันเดิมอันเดิมเท่กว่า แต่ว่าสะสมไปเถอะครับ เอาง่ายคือผมอยากมีกรอบรูปเยอะๆสะสมไปอย่างนั้นแหละ ยังไงก็แทบไม่ค่อยได้ใช้หรอกใช้แค่เดียวนี่แหละมา ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆก็ได้รับยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆสามารถได้รับ skin ฟรีๆด้วย เพื่อนจะได้ skin ไหนเหรอ มันจะเป็นกล่องสุ่ม skin นะครับ skin ที่เพื่อนๆได้รับก็จะมีถามว่าแป๊บหนึ่งนะครับผมมาดูแป๊บ ก็ skin ที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับ เป็นตัวแรกแรกเลยนะครับ ก็ skin นี้เพื่อนๆมีโอกาสจะได้รับฟรีๆนะครับ ฟรีๆเลย รู้สึกว่าเมื่อก่อน skin นี้เป็น skin เติมใช่ปะ เออเพื่อนได้รับฟรีเลยเท่ด้วย แต่ไม่มีเอฟเฟกต์ skill นะครับ เพื่อนๆเนาะเพื่อนๆก็จะได้รับเดี๋ยวผมดูให้ แล้วก็จะได้รับเป็นทางด้านของ skin นี้ฟรีๆนะครับ นี่น่ารักมากนะครับ มันจะเป็นกล่องสุ่มนะครับ ก็แบบ อันนี้ก็จะได้รับเป็น skin นี้ แต่ผมตอนแรกผมอยากสุ่มนะ แล้วผมอยากได้ตัวนี้ skin นี้ แต่ผมผมดวงเกลือไม่ได้ มีโอกาสได้ skin สุดเท่อันนี้ไปเลยนะครับทูเลนดูสิ เท่เท่จัดอ่ะ เออ เจ๋งไหมล่ะ เพื่อนๆรับ skin ฟรีไปแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนะ ก็ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมให้ดูทุก skin เลยที่ท่านผู้ชมจะสุ่มได้รับนะครับก็ นี่ครับ skin ประมาณที่เพื่อนๆมีโอกาสได้รับห้า skin นะครับห้า skin นี้นะแค่ได้กิจกรรมนะครับ ก็เนี่ยคลิกไปเลยเนี่ยผมได้รับแล้วเป็น skin รามะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ bye จ้า
ฉันจะเป็นออเตอร์ด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรสิชอบยุงลงและชอบเปิดถึงแม้ผมจะเสียใจก็ลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์